สวัสดีครับช่อง Srisukclassic ครับช่องนี้ที่มีแต่รถสวยๆครับ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วครับ ตอนนี้แดดเปรี้ยงเลยครับแดดเปรี้ยงร้อนมากครับฝนก็ทำท่าจะตกแล้ว มาเจอเจ้ารถสีแดงครับคันนี้เด่นครับวิ่งเข้ามา เราก็ต้องวิ่งตามกันมาดูซะหน่อยว่ามันคือรถอะไรนะครับ นี่ครับ จอดอยู่ตรงนี้แล้วครับ พี่เขาก็จอดพักผ่อนซะหน่อยครับก่อนที่จะเดินทางไกลกัน เราก็ถือโอกาสซะเลย มารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันครับว่าเจ้ารุ่นนี้คือรุ่นอะไรนะครับ คันนี้เป็นรถ ยี่ห้อแมนครับยี่ห้อแมนนะครับ ยี่ห้อแมนหรือ ถ้าเรียกอีกอย่างก็คือ MAN นะครับ MAN แต่ว่าคันนี้เนี่ยมากับ รุ่นเป็นเฟืองใหญ่ด้วยครับเนี่ยฮับโตครับคันนี้ฮับโต ฮับโตก็เอาไว้ขนงานหนักแต่ว่าคันนี้พี่เขาบอกว่าเป็นเฟืองเร็วครับ วิ่งได้เร็วหน่อยหนึ่ง ไม่ต้องคานกันมากนะครับคันนี้ นี่ให้ดูด้านข้างก่อนเลยครับเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ลาก เจ้าตัวแทงแบบนี้มานะครับแทงสารเคมี นะครับ เราเดินไปดูใกล้ๆกันครับเราดูจากด้านหน้าก่อน นี่ เริ่มจากด้านหน้ารถครับด้านหน้ารถก็ รถแมนรุ่นนี้ก็จะเป็นทรงเหลี่ยมแบบนี้ครับ เหลี่ยมปึกเลยนะครับเหลี่ยมเลย หัวไม่ค่อยกว้างมากนะครับหัวตัวนี้นะครับเพราะว่าเราจะเห็นบางโคนล้อยื่นออกมานะครับ ตรงหัวเก๋งนี่ก็จะแบ่งเป็น2ส่วนครับส่วนของ ผู้โดยสารก็คือ ตรงช่วงที่เป็นสีแดงๆข้างบนนะครับแล้วก็ช่วงล่างนะครับตรงนี้ก็เป็นชุดกันชนหน้า ชุดกันชนหน้าไฟน่งไฟหน้าจะเป็นแบบนี้ครับนี่ไฟหน้าเขา ไฟหน้าก็จะเป็น2ชั้นแบบนี้ครับ อันบนก็จะเป็นไฟหน้าครับอันล่างก็จะเป็นไฟ ไฟหรี่ไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกอะไรประมาณนี้แหละครับ ด้านหน้าตรงกันชนก็จะมีตัวกันชนที่เป็นแยกเป็น 3-4 ชิ้นด้วยนะครับแบบนี้ เห็นไหมครับ ตัวนี้มาก็สีเทานะครับสีเทา แล้วก็นี่ครับ ตัวชุดหัวเก๋งด้านบน ก็มาพร้อมกับตัวหน้ากระจัง หน้ากระจังที่เป็นสีเทาแบบนี้ครับหน้ากระจังสีเทาแบบนี้ แล้วก็เขียนคำว่า MAN ไว้แล้วก็นี่ครับ รูปสิงโตครับรูปสิงโตนะครับนี่ นะครับ แล้วนี่ครับถัดขึ้นมาก็จะเป็นชื่อรุ่นครับนี่น่าจะเป็นชื่อรุ่นครับเป็นรุ่น D20 นะครับ Common Rail นะครับ D20 Common Rail นะครับ เนี่ยครับตรงข้างแก้มก็จะมีช่องที่เป็น ตัวรีดลมด้านข้างด้วยนะครับ ตัวรีดลมด้านข้างออกมาด้านข้างแบบนี้นะครับ คันนี้เป็นกระจกแบบนี้ครับ แบบรุ่นที่ใช้งานจริงๆครับใช้งานแบบ โหดๆหน่อยๆครับไม่ต้องเอาสวยงามมากนะครับเอาแบบใช้งาน ได้ครับก็จะเป็นก้านแบบธรรมดาแบบนี้ครับไม่ได้เป็นบานใหญ่ๆแบบรุ่นใหม่ๆนะครับอาจจะเป็นแบบนี้ นี่กันชนหน้าด้านข้างเป็นแบบนี้ครับแล้วก็นี่บันได3ขั้น บันได3ขั้นแล้วตรงนี้ก็จะมีไฟ เลี้ยวตัวมงคลด้วยนะครับนี่ นี่ครับชื่อรุ่นเขาข้างหน้าน่าจะเป็นบอกรหัสของเครื่องยนต์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ อันนี้เป็นชื่อรุ่นครับเป็นรุ่น TGA 33 แล้วก็390แรงม้าครับคันนี้390แรงม้านะครับ เป็นของบริษัท P Transport ครับ คันที่43นี่ครับ ตรงช่องดูดอากาศของ ตัวเครื่องของแมนก็จะเป็นแบบนี้ครับแนบหัวเก๋งเลยนะครับแนบหัวเก๋งเลยไม่ได้ยื่นออกมาจากหัวเก๋งนะครับเพราะว่าหัวเก๋งฝั่งนี้ก็จะเว้าไว้ ให้ท่อตัวนี้แนบเข้าไปเลยนะครับ นี่ก็ล้อหน้าเขา แมนนี่ก็เป็นดิสเบรกหมดครับ ระบบเบรกจะเป็นดิสเบรกหมดเลยนะครับแบบนี้ นี่ครับขุมพลังของคันนี้นะครับเครื่อง390แรงม้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ พวกชุดตรงเตงแหนบ หน้าจะเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับ ชุดระบบถังลมนะครับ อันนี้คัสซุงคัสซีเขา นะครับแล้วนี่ครับที่ผมบอกฮับโตครับฮับโต คันนี้ก็ใส่ยาง 11 R 22.5 มานะครับนี่ยางโยโกฮาม่าด้วยนะครับ นี่ครับ ฮับใหญ่มากๆใหญ่มากๆครับฮับ reduction ตัวนี้ใหญ่จริงๆ โหใหญ่มากครับแล้วดูแหนบครับดูแหนบเขา โอ้โห ยังหนา นะครับนี่ฮับใหญ่มากนะครับ นี่ด้านหลังก็จะมีพวก เหล็กกันทรงกันเซกันโค้งครับ นี่ครับแล้วก็เป็นเพลาหลังแบบนี้ครับโห อย่างใหญ่เลยครับอย่างใหญ่เลย นะครับ ว้าว สุดยอด แล้วก็คันนี้ก็มากับหัวเก๋งที่ ไม่มีหัวกิ้งกงกิ้งกานะครับคันนี้มากับหัวแบบ ดิบๆเลยครับหัวดิบๆเลย รู้สึกเหมือนจะเป็นหัวขยันเลยนะครับเนี่ยคันนี้ ตรงช่วงแคปในนิดเดียวเองนะครับ นี่ครับ รุ่นใหม่เรารีวิวไปแล้วครับเราก็มารีวิวรุ่นนี้บ้างนะครับ สวยงามครับสวยงาม นี่ครับมาดูฝั่งทางนี้บ้างนะครับ ฝั่งทางด้านคนขับ อันนี้คือฝั่งด้านคนขับนะครับด้านฝั่งขวา ฝั่งขวาก็จะเป็นแบบนี้ครับเราที่แอบเห็นภายในนิดหน่อยครับ ด้านบนภายในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น หม้อพักท่อไอเสียนะครับท่อไอเสียก็เป็นแบบนี้ครับตรงนี้วืบยาวขึ้นไปเลย นะครับแล้วก็มีตัวนี่ครับ ชุดดับเพลิงครับชุดดับเพลิง แล้วก็นี่ครับถังน้ำมันเขาโอ้ใหญ่มากๆใหญ่มากๆนะครับนี่ครับ ตรงบางโคนล้อจะมีตัวทับไฟทับทิมไฟ ด้านข้างแบบนี้ด้วยนะครับเนี่ยโอ้เท่มากๆเลย นะครับ เดี๋ยวเรามาดูไฟท้ายครับไฟท้ายเป็นแบบไหน ไฟท้ายแบบนี้นะครับพร้อมกับตัว เพจคำว่าแมนด้วยนะครับนี่นะครับ สวยงามสวยงาม เดินทางไปใต้แล้วครับ MAN TGA 33.390 ครับไปมาเลเซียครับคันนี้ นี่ครับ ออกเดินทางแล้วครับเดินทางโดยปลอดภัยครับผม ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ครับวันนี้สวัสดีครับ